สวัสดีครับ ช่องแป๋ม สตอรี่นะครับ วันนี้เรามา พามาดูเครื่องสูบน้ำนะฮะ เครื่องดึงน้ำสูบน้ำ นี่นะฮะ เป็นระบบ ใช้แก๊สนะ พลังงานเป็นแก๊สนะฮะ มีอันนี้ถังแก๊สนะครับ นี่สตาร์ทมือเหมือนกัน เนี่ยถังแก๊ส ท่อแก๊สมาที่ หม้อต้มครับหม้อต้มเป็นตัวลดแรงดัน สองท่อนี้ก็คือเป็นท่อน้ำครับ ท่อน้ำเข้าหม้อต้มทำให้แก๊สแตกตัวเป็นไอนะ ตัวนี้ก็คือ ตัวแก๊สออกตัวนี้แก๊สเข้า นะครับ มีโซลินอยด์ปิดเปิดแก๊สเหมือนกัน สายไฟ ในแก๊สออกไปท่อนี้นะ มีตัวปรับละเอียดตัวลดแรงดันอีกทีนึง แก๊สก็จะเข้าตรงช่องนี้นะฮะ ช่องนี้ครับ เข้าไปตรงคาร์บูเรเตอร์ของเขา นี่นะฮะ น้ำ ขึ้นแรงมากนะฮะรอบเครื่องเดินเบานะฮะเนี่ย นี่เป็นท่อส่งน้ำเขา มีสายพานหมุนมา ดูดน้ำจากคลองใหญ่มานะฮะ นี่ที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับ เนี่ยลักษณะเครื่องเป็นตัวนี้ครับ เครื่องนี้ไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะ เนี่ยยี่ห้อเครื่อง หน้าตาเครื่องเป็นแบบนี้นะฮะ ระบบระบายความร้อนมีหม้อน้ำเหมือนเครื่องทุกอย่าง เครื่องที่ใช้งานทุกอย่างเลย นี่ท่อไอเสีย สายชาร์จ สูบน้ำเข้านานะฮะ เข้านาแปลงที่ เรามาถ่ายวิดีโอที่เขาใช้โดรนฉีดยาวันนั้นนะครับ นี่ ก็จะมีท่อลอดใต้ถนนไป น้ำก็จะออกมาทางนี้ แล้วก็ไปเข้าทุ่งนาโน่นเดี๋ยวพาไปดู ตรงคลองร่องน้ำส่งน้ำเข้ามา นี่เราก็มาเจอเจ้าของนา คนเฝ้าเครื่อง นี่ฮะ ก็สูบน้ำเข้านา นี่ เรามาเจอ พี่เจ้าของนาแล้วครับ นี่เขาเอาน้ำเข้านาแล้ว วันนั้นเรามาดูที่เขาโดนฉีดยา คุมหญ้า วันนี้เอาน้ำเข้านาเหรอครับ เมื่อกี้ผมไปถ่าย เครื่องสูบน้ำมาแล้ว <laughs> พอดีนี่นะครับ หน้าตาพี่เจ้าของนาเขา เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยครับ น้ำเข้านานะฮะ โอเคนะครับงั้นผมก็จบคลิปเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องแป๋ม สตอรี่นะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ เจ้าของรถมา เร่งเครื่องให้ดู นี่คันเร่งนะ ดูการพุ่งของน้ำครับ ดูฮะ น้ำพุ่งงี้ไม่ต้องกลัวเลย โหแรงมากขนาดรอบเดินเบาเนาะ ท่อนี้ดีมากเลย ท่อนี้สั่งทำเองหรือว่ายังไงฮะ โอ้มากับเครื่องนะฮะ ครับ นี่นะเขาดึงรอบเดินเบาธรรมดานะ ครับขอบคุณครับ